เราจะดูโบท็อกซ์ยังไงนะครับว่าเป็นของแท้หรือว่าของปลอมหรือว่ายาหิ้วหรือเปล่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่างแรกเลยเนี่ยต้องดูชื่อยี่ห้อก่อนเลยนะครับแล้วก็อันที่สองอันที่สองก็คือดูว่าวันเดือนปีหมดอายุหมดเมื่อไหร่นะครับอย่างที่สามเลยคือพวกนี้มันจะมีตัว คิว อาร์ code เราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ถ้ามันมาจากตัวบริษัทที่เขานำเข้าอย่างถูกกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีที่มาที่ไปของยาแน่นอนเนาะต่อมาอย่างที่สี่เราจะต้องดูด้วยว่าตัวพวกนี้ครับมันมีเลขอย.ไหมตรงกันไหมนะครับต่อมาตัวแกะนะครับพอแกะมาปุ๊บเนี่ยให้สังเกตตัวขวดเลยว่าตัวขวดเนี่ยจะต้องยังไม่ถูกเปิดเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเอาขวดกลับมาใช้ซ้ำนะครับตัวนี้ตัว lot number กับวันเดือนปีที่มันหมดอายุเนี่ยมันจะตรงกันนะครับทั้งตัวในขวดเองแล้วก็ที่กล่องด้วยเนาะต่อมาเวลาที่เราแกะพวกนี้ออกมาแล้วนะครับตัวยาเนี่ยเขาจะถูก preserve หรือว่าถูกรักษาอยู่ในระบบสุญญากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีการผสมพวกนี้มันจะมีการอ่ะดูใกล้ๆนะมันจะมีการดูดตัวหลอดของเราอะเข้าไปเองเลยโดยที่เราไม่ต้องใช้มือดันเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากที่หมอฉีดให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะเอาขวดแล้วก็เอาตัวกล่องเนี่ยกลับบ้านไปด้วยเนาะแล้วก็ไปลองสแกนเนี่ยพวก คิว อาร์ code พวกเนี้ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยาปลอมยาแท้หรือว่ายาที่หิ้วมานะครับแต่สำคัญที่สุดเลยคือขึ้นกับว่าเราไว้ใจซึ่งกันและกันหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดเลย